เราควรที่จะรอเขาต่อไปดีไหม หรือว่าควรที่จะตัดใจ ลองมาเช็คกันนะคะว่าถ้ารอแล้วจะเป็นยังไง เพื่อประกอบการตัดสินใจในครั้งนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ห่างๆกันไปหรือเลิกลากันไปนะ มาดูซิว่าในความสัมพันธ์นี้ ควรที่จะรอเขาต่อไปดีไหม หรือว่าควรจะตัดใจ สิ่งแรกเลยขอดูความรู้สึกของเขานะคะ ไม่ได้คุยกันแล้ว เขายังมีใจให้เราบ้างไหม คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เขาเป็นคนที่รู้สึกว่าเขาอยู่ในจุดที่ perfect สมบูรณ์แบบ บางคนเขาก็รู้สึกว่าเขารูปร่างหน้าตาดีนะคะ การแต่งตัวดี หรือบางคนเขาก็รู้สึกว่าเขามีในเรื่องฐานะนะคะ ฐานะทางครอบครัว ค่อนข้างดี หรือบางคนก็คือเขาอยู่ในจุดที่มองว่าตัวเองมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ มีแต่คนมาชื่นชม มีแต่คนมารายล้อมเขา ออกแนวแบบมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ perfect นะคะ แล้วก็ไปต่อมาเป็นไพ่ Temperance นะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ใช้คำว่า เนื่องจากมีคนเข้ามารายล้อมมาชื่นชมเขา เขาจึงมักจะมีตัวเลือกหรือมีโอกาสที่จะได้ไปพบปะผู้คนตลอดเวลา และเขาก็เป็นคนที่มีความสุขกับการได้ไปเรียนรู้หรือได้ไปเรียนรู้แบบทดลองอะทดลองพูดคุยทดลองพบปะกับผู้คนใหม่ๆนะคะ ในสถานการณ์ตอนนี้โอเค เข้าใจละ และหลังจากที่เขาไปจากคุณนะคะ ไปด้วยความเย่อหยิ่งไปด้วยความมั่นใจ ได้ไปเรียนรู้ผู้คนใหม่ๆ แต่ในวันนี้รู้สึกว่า ในสิ่งที่เขาเผชิญอยู่น่าจะไปแล้วไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ เขาก็เลยเริ่มกลับมารู้สึกผิด กลับมาคิดถึงคุณ คือมองว่าเขาน่าจะไปถึงจุดที่แบบไปเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ความสัมพันธ์ที่มีปัญหา ก็เลยกลับมานึกถึงคุณ กลับมานึกถึงในวันที่เขาทิ้งคุณไปนะ แล้วตอนนี้เหมือนเขาก็น่าจะไปเจอปัญหาในลักษณะที่ว่าเหมือนได้รับผลกรรมกับจากวันนั้นที่เขาทำให้คุณเสียใจนะคะ เพราะฉะนั้นนะเวลานี้มองว่า เขาเริ่มจะมานึกถึงคุณนะคะ การนึกถึงมันจะเป็นในรูปแบบที่แบบฉันเคยทำไม่ดีกับเธอไว้ พอวันนี้ที่ฉันทิ้งเธอมาละ ฉันไปลองคุยกับคนอื่น ฉันก็มาเจอคนเหล่านี้ คนใหม่คนนี้ทำไม่ดีกับฉัน หรือได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดีนะคะ เริ่มกลับมารู้สึกสำนึกผิดแล้วนึกถึงสิ่งที่ตัวเองทำไม่ดีไว้กับคุณนั่นเองนะคะ เขาคิดที่จะทักมาขอโทษเราบ้างไหม ในเรื่องของการติดต่อมาเพื่อขอโทษนะ คิดจะมาขอโทษเราบ้างไหม คิดนะ อยากจะมาขอโทษนะคะ อยากจะมาแบบเหมือนทำสิ่งดีๆอะไรบางอย่างเพื่อไถ่โทษอะนะ บางคนก็คืออยากจะซื้อของขวัญมาให้ มาไถ่โทษ มาขอโทษนะ ประมาณนั้น เป็นลักษณะที่แบบฉันอยากที่จะกลับมาทำอะไรบางอย่างให้เธอ เพื่อชดเชยกับในวันที่ฉันน่ะ ทำให้เธอเสียใจนะคะ ฉันรู้สึกเจ็บปวด ฉันรู้สึกผิดหวังนะ ฉันยัง move on จากความผิด ยังจมอยู่กับอดีตอยู่เลยเนี่ย ยัง move on จากความผิดไม่ได้ ยังจมอยู่กับอดีตนะคะ มัวแต่ตกอยู่ในภวังค์ของคนที่รู้สึกผิด รู้สึกเสียใจนะ เหมือนชุดงานวิวาห์สีดำนะคะ โอเค วันนี้เขาได้เรียนรู้แล้วจริงๆด้วย คือคนคนนี้จากที่เปิดไพ่มาทั้ง6ใบเนี่ย สิ่งที่หมอเห็นจากพลังงานไพ่6ใบนะ ในวันนั้นน่ะที่เขาทิ้งคุณน่ะ ความมั่นใจของเขาระดับแบบเต็มร้อยเลย เชื่อว่าเดี๋ยวฉันจะต้องไปเจอคนใหม่ ที่ดีกว่าเธอ ฉันหาได้ดีกว่าเธอ และฉันก็ฮอตมาก มีคนเข้ามามากหน้าหลายตา เข้ามาให้ฉันเลือกนะคะ และฉันก็ได้ตัดสินใจทิ้งเธอ ซึ่งที่ผ่านมานะ ตอนที่เขาคบกับคุณนะ คุณเป็นฝ่ายทุ่มเทให้เขามากมาย แต่เขาไม่ได้เห็นค่าไง เพราะเขาคิดว่าเขามีโอกาสเข้ามา เขาก็ต้องไปคว้าโอกาส ก็ต้องอยู่ในจุดที่เขาเป็นคนเลือก แต่ท้ายที่สุดนะคะ 3ดาบปักอกมาเลย 5ถ้วยผิดหวัง สิ่งที่เขาไปเลือกนะคะ นับจากวันที่ทิ้งคุณไป แล้วเขาก็ไปเลือกใครคนนั้นนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีความสัมพันธ์มือที่3รักซ้อน แล้วไปเลือกคนนั้น หรือเขากับคุณจบกันไป แยกย้ายกันไป แล้วเพิ่งไปคบคนใหม่ๆ ก็ตาม ตอนนี้เขาได้รับผลกรรมไง เขาผิดหวัง เขาเจ็บปวด เขาถูกทำให้เสียใจจากคนเหล่านั้น ก็เลยเริ่มรู้สึกผิดสำนึกผิดนะคะ อยากจะกลับมาขอโทษ แต่กลับมาเพราะว่าตัวเองแบบเหมือนไปแล้วแบบผิดหวังอะนะคะ ก็เลยเริ่มกลับมานึกถึงคุณเลยอยากที่จะกลับมาขอโทษนะคะ แล้วเรานะคะควรที่จะรอเขาต่อไปดีไหม ควรจะรอหรือไม่ ค่ะ ควรจะรอ หรือไม่ ราชินีถ้วย 6ถ้วย 3เหรียญ โอเค เราก็จะตอบแบบเคลียร์ๆเลยนะ ถ้าการรอของคุณ เป้าหมายคือเขาจะติดต่อกลับมาไหม คนเก่า 6ถ้วย คนรักเก่ากลับมานะคะ ถ้านี่คือเป้าหมายของคุณ แต่ทีนี้มันจะมีวงเล็บขึ้นมาว่าเขากลับมาเพราะอะไร คุณเห็นไหมคะ กลับมาแบบมีแผลสะบักสะบอม นะคะ เขาต้องการใครสักคนหนึ่งอะมาฮีลใจเขา มาซ่อมแซมบาดแผล นะคะบาดแผลที่เขาเหมือนไปจากคุณแล้วไปอกหักไปถูกกระทำถูกทำร้ายนะคะหรือไปเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมาก็เลยกลับมาหาคุณนะเพื่อให้คุณมาเยียวยาเพื่อมาให้คุณเป็น safe zone เป็นที่ที่พักใจพักกาย นะคะเพราะเขามองว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ ต่อให้เขาจะแย่แค่ไหน กลับมาแล้วคุณก็ยังเหมือนมีความเอ็นดูมีความให้อภัยมีความให้โอกาส มีความรักความเมตตาให้กับเขา นะคะเขาก็เลยจะกลับมา เนี่ยคือประเด็นของคุณคืออยากรู้ว่ากลับมามันมีโอกาสกลับมาอยู่แล้วล่ะถ้าดูจากไพ่3ใบนี้นะคะเป็นไพ่ของการที่คนเก่ามีโอกาสที่จะกลับมาอยู่แล้วแต่ก็อย่างที่บอกว่ากลับมาเพราะต้องการคนฮีลใจ กลับมาเพราะตัวเองไปแล้วไม่ดีเลยกลับมานึกถึงคุณคุณโอเคไหมล่ะกับตรงนี้นะคะทีนี้การกลับมานะมันก็ไม่ได้ แย่ซะทีเดียวหรอกไพ่ปิดจบเป็นไพ่3เหรียญ คือเขาก็พยายามที่จะกลับมาซ่อมแซมความสัมพันธ์ ที่มันเป็นปัญหาที่ทำให้เรากับเขา จบกันไปนะมาพยายามพูดคุยกันเพื่อวางแผนเพื่อแก้ไขนะคะแก้ไขอะไรที่มันไม่ดีที่ทำให้มีปัญหากันและก็เหมือนกลับมาพูดคุยกันร่วมปรึกษาหารือกันนะคะหาทางออกร่วมกันว่าทำอย่างไรให้การกลับมาครั้งนี้ความสัมพันธ์มันจะแข็งแกร่งมันจะมั่นคงขึ้น คือแบบแก้ไขสิ่งเก่าที่ผิดพลาดและก็ป้องกันความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นอยากจะให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาครั้งนี้กลับมาแบบพูดคุยกันปรึกษากันซ่อมแซมกันแล้วก็ป้องกันความผิดพลาดในอนาคตจริงๆมันก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าจะรอก็รอได้เพราะจริงๆแล้วยังไงคุณก็ใจอ่อนแหละถ้าเขาซมซานกลับมาคุณก็ให้โอกาสเขาอยู่แล้วแหละนะคะขอดูคำแนะนำจากไพ่นะ ควรจะรอเขาต่อไปดีไหม มันเหมือนกับว่าคุณกับเขา มันยังติดกันด้วยพันธสัญญาคำสาบานนะเป็นลักษณะว่ามันมีข้อผูกมัดอะไรกันมานะคะมันยังตัดกันไม่ขาดเนี่ยสิ และในดวงชะตาคุณกับเขามันมีพลังงานของ ความสัมพันธ์ที่มันยังจะต้องกลับ มาอยู่ในชีวิตกันกลับมาดูแลกันคือจากตรงนี้นะคะมองว่าถ้าไม่กลับมาเป็นแฟนอย่างน้อยมันจะกลับมาเป็นเพื่อนหรือเป็นมิตรภาพที่ดีมันก็เลยตัดกันไม่ขาดนะคะเพียงแต่ว่า energy ของไพ่มันบอกว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันมักที่จะมีทางเลือกหรือมันมักที่จะมีตัวแปรเข้ามาเสมอนะคะเพราะฉะนั้นน่ะการกลับมาหรือการที่คุณจะรอเขาเนี่ยคุณต้องรอแบบเผื่อเหลือเผื่อขาด นะคะสิ่งแรกเลยถ้าคุณรอคาดหวังว่ากลับมาแล้วต้องคบกันเป็นแฟนเท่านั้น มันก็อาจจะไม่ควรอะแต่ถ้าคุณคาดหวังแค่ว่าอย่างน้อยได้กลับมาเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ ถ้าแบบเนี้ยรอได้นะคะ เพราะไพ่บอกว่าเราต้องมีทางเลือกไว้ให้ชีวิตเราเสมอ แต่ท้ายที่สุดแล้วใบสรุปก็บอกว่าฟ้าหลังฝน ซึ่งมันหมายถึงบรรยากาศที่ผ่านช่วงเวลาเลวร้ายไปแล้ว มันจะกลับมาสดใสนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ